สวัสดีค่ะไม่ได้เจอครูมิ้นนานแล้วเนาะ เบิกบานก่อนค่ะมีความสุขก่อนนะคะทักทายกันได้นะคะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานนะ กับความรักคุยห่วย ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะใครคิดถึงครูมิ้นบ้างเอ่ยเย้เย้คิดถึงทุกคนนะคะวันนี้นะมีโอกาสได้ออกมาไลฟ์สดแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะสุขมาสุขไปสร้างสุขใหม่ได้ทันทีนะคะทุกอย่างคือสัจธรรมของชีวิตขึ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีพบมีพรากมีจากมีเจอนะมีเกิดก็มีแก่เจ็บตายจริงไหมคะเพราะฉะนั้นมีขึ้นก็มีลงนะคะทุกคนมีสุขก็มีทุกข์ไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะ ใครว่างก็เข้ามาคุยกันได้ทักทายกันได้นะคะ เบิกบานกันก่อนค่ะ เบิกบานสดชื่นแจ่มใสดึงดูดสิ่งดีๆให้กับทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูมิ้นมาแจกความสุขความรักความสนุกความเบิกบานรอยยิ้มสุขความสุขให้กับทุกคนค่ะ คนไม่รักจริง พี่มาอาจจะปิดกั้นการมองเห็นนะคะใครมาไม่ทันก็ฟังย้อนได้นะคะไม่ได้แชร์เนาะอีกเครื่องหนึ่งชาร์จแบตอยู่เปิดเพลงได้ยินไหมเอ่ย ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะคอมเมนต์มาได้รัวๆเลยนะคะ สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคน รักจริง แต่ก็ยังมารอ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแจ็คกี้ค่ะ เบิกบานมีความสุขสนุกสนานไม่ได้เจอกันนานนะคะคิดถึงทุกคนเลยค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะขอให้ทุกคนมั่งคั่งเหลือเฟือร่ำรวยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้ยิ้มกันเข้าไว้นะคะ อยู่มุมใดของโลกทักทายกันได้เลยค่ะ อากาศเป็นยังไงจ๊ะ มาแบ่งปันความสุขสนุกสนานให้กับทุกคนนะคะแบ่งปันรอยยิ้มจากครูมิ้นนะคะ โฆษณา ลาลาลา เดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลงแป๊บหนึ่ง เบิกบานเข้าไว้ค่ะอยู่ที่ไหนก็เต้นได้ดนตรีอยู่ในหัวใจนะคะไม่จำเป็นต้องดื่มเหล้าไม่จำเป็นต้องแบบเมาเนาะ แต่เราก็มีความสุขได้แดนได้ค่ะ ไอ้ยาวไป เบิกบานก่อนรอเพื่อนๆก่อนนะคะ อ่ะเฮ้เฮ้ ใครว่างก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านสวัสดี กัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนสวัสดีพี่น้องนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ๊ะ เบิกบานกันเลยค่ะมีความสุขสนุกสนานนะคะ สายสะโพกโยกเอวค่ะ ใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะ ใครคิดถึงก็เข้ามาทักทายกันได้ค่ะ รักรักและคิดถึงทุกคนมากเลยนะคะไม่ได้ออกมาไลฟ์สดนานแล้วเนาะ ใครคิดถึงก็ติดตามที่หน้าเพจหรือว่า TikTok หรือว่าช่อง YouTube ได้นะคะก็จะพยายามลงความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะประสบการณ์นิดๆหน่อยๆเนาะแบ่งปันให้กับทุกคนเพื่อไม่ห่างหายกันไปเผื่อบางคนคิดถึงนะทำไมครูมิ้นหายไปเลยไม่ออกมาไลฟ์สดเลยอะไรอย่างนี้เนาะ พักนี้ภารกิจเยอะไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์นะคะ เพราะว่าเป็นแอดมินให้กับคุณแม่แล้วก็เป็นแอดมินให้กับพี่ที่รู้จักก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ออกมาไลฟ์สดต้องคอยตอบแชทตอบลูกค้าให้กับทุกคนด้วยแล้วก็ตอบแชทให้กับตัวเองด้วย วันนี้ก็เลยแบบว่าเออพอมีเวลานิดหน่อยคิดถึงทุกคนออกมาไลฟ์สดแบ่งปันเนาะเบิกบานกันก่อนนะคะทุกคน ตามเพื่อนๆมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ทำงานมาปีกว่าแล้วทุกคน มันอยู่ได้ยังไงวะ งงไหม เบิกบานสนุกสนานมีความสุขกับชีวิตนะคะทุกคนไม่ว่าจะเจอเจอกับอะไรทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันคือสัจธรรมของชีวิตทุกคนมีภพมีภาคมีจากมีต้องเจอมีเกิดมีแก่เนาะมีสุขก็ต้องมีทุกข์สุขมาสุขไปสร้างสุขใหม่ได้ด้วยตัวเราเองอย่ามัวให้ใครมารอสร้างความสุขให้กับตัวเรานะคะเพราะตัวเราเท่านั้นจะสร้างความสุขและลิขิตชีวิตของเราเองได้สวัสดีจ้าน้องสาว เบิกบานเข้าไว้ค่ะจะดึงดูดสิ่งดีๆไม่ว่าใครจะด่าเราไม่ว่าใครจะนินทาเราใครจะเกลียดเราปล่อยเขาเราไม่เกลียดตัวเองไม่ด่าตัวเองก็พอนะจ๊ะ เราจะไม่แก่ไปด้วยกัน <laughs> อายุมันคือตัวเลขเป็นแค่ตัวเลขนะคะอย่าทำตัวให้แก่ไปตามวัยนะ โสดก็มีความสุขได้มีความสุขได้ค่ะ ในเมื่อมันมีมันมีแล้วมันไม่ดีสู้เราอยู่คนเดียวดีกว่าจริงไหมทุกคน เฮ้ ใครเข้ามาทักทายกันได้ภาพชัดเสียงชัดไหมคะคิดถึงกันไหมเอ่ยไม่เจอกันนานเลย ใครอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรประเทศอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ มามวนน้ำกัน เป็นจนแบบเหงื่อทะลุจอแล้วทุกคน ปลุกพลังกันหน่อยแล้วมา เมื่อถึงสี่แยกทาง เอ่อสี่แยกวัดใจทำยังไงดีไปต่อหรือพอแค่นี้เข้ามานะคะ มาแลกเปลี่ยนความสุขแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้ค่ะทุกคนทักทายกันได้นะคะมาคอมเมนต์ได้นะ เอาสักหน่อยนะทุกคนนานๆมาทีนะเบิกบานให้เต็มที่เลยเต้นกันก่อนค่ะ เหงื่อออกไม่เป็นไร ใจเรามีความสุขเป็นพอ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสนุกสนานกับชีวิตนะคะ ความสุขจะดึงดูดทุกสิ่งอย่าลืมนะคะว่าความสุขคือประตูบานแรกที่จะดึงดูดความสำเร็จให้กับทุกคน กฎจักรวาลนะคะไม่รู้จักแต่คุณก็ใช้มันอยู่ดี จริงไหมเดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงสักครู่นะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใครเข้ามาก็ย้อนฟังได้นะคะมีความสุขสนุกสนานเบิกบานกับชีวิตค่ะ เอ่อสุขมาสุขไปสร้างสุขใหม่ได้ทันทีด้วยตัวเราเองบางทีเรามีความสุขแล้วชอบแบบว่า เออรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีความสุขมากๆเดี๋ยวจะเกิดความทุกข์หรือเปล่าเราไม่ต้องกลัวค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเสมออยู่ที่เรานะคะจะเลือกมุมมองไหนจริงไหมคะทุกอย่างขึ้นอยู่กับสติ ปัญญาของเราเมื่อเรามีสตินะคะมันจะเกิดหนทางในการแก้ไขปัญหาหรือทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรสถานการณ์แบบไหนนะคะไม่ว่าจะแย่ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ทุกอย่างนะคะมันอยู่ที่ใจเราเราจะเลือกมองส่วนไหนจะเลือกมองที่สุขหรือจะเลือกมองที่ความทุกข์เพราะฉะนั้นนะคะให้ทุกคนมีสตินะคะไม่ว่าคุณจะทะเลาะกับใครทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะมีคนนินทาคนเขาด่าคนเขาว่าเราเราจะได้ยินเองหรือมีใครมาพูดต่อหรือมีใครมาเล่าให้เราฟังหรือยังไงก็แล้วแต่อย่าปล่อยให้อารมณ์ของเรานะคะ เป็นไปตามที่เขาเล่าเป็นไปตามที่เขาบอกไม่ว่าใครเขาจะว่าเราแบบไหนให้เรานะคะใจเบาๆใจสบายไม่สนใจนะคะใครเขาว่าปล่อยเขาว่าไปเขาไม่เหนื่อยให้เขาพร่ำไปเนาะแต่เรานะคะมีหน้าที่สร้างความสุขผลิตความสุขทำตัวให้มีคุณค่าทำดีต่อไปแม้ไม่มีใครเห็นแม้ไม่มีใครสนับสนุนแม้ไม่มีใครเห็นด้วยกับเราก็ตามนะคะเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันคืออะไรเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราไม่ได้เบียดเบียนใครเราไม่ได้ทำให้ใครทุกข์ใจแต่ถ้าเขาจะไม่มีความสุขถ้าเขาจะทุกข์ใจเพราะเห็นเราสุขมากเกินไปอันนี้มันเกิดจากไฟริษยาในตาของเขาเองนะคะมันไม่ใช่ปัญหาของเราแต่เป็นปัญหาของเขาอันนี้แล้วแต่เราก็ มีความสุขในลูกของเรารักสิ่งไหนทำสิ่งนั้นมีความสุขกับอะไรทำมันทุกวันค่ะตื่นเช้ามาโปรแกรมจิตสิ่งดีๆสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองขอบคุณร่างกายขอบคุณตัวเองขอบคุณลมหายใจขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณห้องน้ำห้องนอนขอบคุณน้ำขอบคุณทุกอย่างค่ะเมื่อเราเกิดการ สำนึกรู้คุณนะคะมันจะยิ่งเพิ่มพูนยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆค่ะต่างกันไหมคะกับการที่เราตื่นขึ้นมาโอ้โหหงุดหงิดหัวเสียคิดเครียดแต่เรื่องที่แบบว่าเป็นทุกข์เป็นหนี้เสียใจเอาเรื่องของคนอื่นเก็บมาคิดในสมองของตัวเองทั้งๆที่ปัญหาของตัวเองยังแก้ไขไม่ได้เอาเรื่องของคนอื่นมาทับถมแบบนี้มันไม่ใช่ค่ะคุณอย่าดึงเอาขยะนะคะมาไว้ที่ตัวเราแต่จงเอาขยะไปกองไว้ข้างๆทางเลยค่ะ เคลียร์มันออกไปข้างทางไม่ว่าปัญหาอะไรที่เราเจอ เราลองนึกขึ้นสิคะว่าลองคิดดูสิคะว่าสิ่งที่เราผ่านมาเราเจอเจอกับอะไรบ้างปัญหาน้อยใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่เราผ่านมันมาเยอะแล้วจริงไหมเราจงเลือกมอง ที่จะหยิบเอาแค่ส่วนดีของปัญหานั้นเพื่อให้เราไม่ต้องเจอหรือเมื่อเราเจอเราสามารถแก้ไขมันได้และผ่านมันมันไปได้จริงไหมอย่าเอาปัญหาหรือความทุกข์หรืออดีตมาทำให้ฝังใจมาทำให้เราทุกข์ใจอะไรที่เรานึกถึงและสะกิดแผลในใจ เลิกเถอะค่ะ เลิกทำร้ายตัวเองด้วยการนึกถึงเรื่องราวอดีตที่มันทำให้คุณเจ็บปวดได้แล้วนะคะ อย่าอนุญาตให้ตัวเองนึกถึงเรื่องราวที่มันช้ำใจนะคะไม่ว่าเรื่องราวนั้นมันจะผ่านมากี่ร้อยวันพันปีหรือไม่เพิ่งผ่านมาแต่เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้จริงไหมคะมีกี่อย่างนะที่เขาบอกว่าไม่สามารถซื้อได้ก็คือเวลาเนาะเวลาหรือคำพูดที่เราพูดไปแล้วนะคะและก็โอกาสไม่สามารถซื้อคืนได้เมื่อโอกาสมันก็เหมือนไอติมที่ไม่กินมันก็ละลายจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเราจงทำมันให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะฝันให้ไกลไปให้ถึงฝันให้ใหญ่เข้าไว้ค่ะฝันใหญ่ไม่ได้มีใครผิดอยู่ที่ตัวเรานะคะถ้าเราฝันและเราทำความฝันของเราให้เป็นจริงเรามุ่งมั่นตั้งใจทำเรียนรู้พัฒนาฝึกฝนสิ่งไหนเราพลาดสิ่งไหนเราทำไม่ดีสิ่งไหนเราทำยังไม่เอ่อ ไม่เก่งพอเราก็ฝึกได้เรียนรู้ได้พัฒนาได้ตอนนี้นะคะใน YouTube ในช่องอินเทอร์เน็ตต่างๆสามารถเรียนรู้ได้บางคนพูดภาษาไม่ได้สื่อสารภาษาไม่เข้าใจนะคะ ช่วงนี้โควิดเราไปเรียนก็ไม่ได้อันตรายโน่นนี่นั่นเนาะกลัวอย่างนี้ใช่ไหมเราสามารถเรียนรู้ผ่านช่องทางของ YouTube ได้ครูใน YouTube มีเยอะแยะอยู่ที่เราเลือกเรียนกับใครเราฟังใครเราถูกจริตเรารู้เรื่องเราเข้าใจง่ายเราก็เรียนค่ะการเรียนรู้นะคะจะทำให้เสริมสร้างสมองปัญญาให้กับเรานะคะการลงทุนกับการเรียนรู้เนี่ยมันจะอยู่กับเราไปจนตายนะคะมันจะทำให้เราพัฒนาชีวิตของเราต่อด้านดีของเราได้มากขึ้นเลือกที่จะทำเลือกที่จะเรียนเลือกที่จะพัฒนาตัวเองนะคะดีกว่าเอาเวลาทั้งหมดเนาะมานั่งนินทาคนโน้นคนนี้ที่ดีกว่าเอาเวลาทั้งหมดนะมานั่งด่าคนโน้นบ่นคนโน้นคนนี้คนนี้เปรียบเทียบหรือไปตัดสินคนอื่นอย่าเอาเวลาที่มีค่าของเราไปมัวตัดสินคนโน้นคนนี้โกรธคนโน้นคนนี้ด่าคนโน้นคนนี้นะคะแต่เอาเวลาที่มีค่าของเรามาเรียนรู้พัฒนาฝึกฝนตัวเองนะโปรแกรมจิตด้านดีมีความสุขคิดดีคิดบวกนะคะคิดในเรื่องดีๆมองด้านดีๆค่ะเพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดีมากเสมอไม่ว่าเราจะผ่านจุดนั้นมาได้หรือผ่านมันไปไม่ได้แต่เราจงรู้สึกว่าฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ไม่มีอะไรที่เหนือบ่ากว่าแรงของมนุษย์หรอกค่ะเพราะว่าสมองของมนุษย์อัจฉริยะมากกว่า คอมพิวเตอร์เป็นไหนๆจริงไหมคะสวัสดีค่ะน้องสาวคนสวยสวัสดีจ้าขอให้มีความสุขสนุกสนานเบิกบานนะคะขอให้รับทรัพย์รัวๆขายของก็ขอให้เฮงปังนะคะมีความสุขและอย่าลืมขอบคุณตัวเองขอบคุณสินค้าขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าเราจะได้มาฟรีไม่ว่าเราจะได้มาจากกำไรขายสินค้าหรือสามีให้แฟนให้พ่อแม่ให้เพื่อนให้หรือใครก็แล้วแต่ให้เราจำนวนเงินนะคะ หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเจอเจอที่เราได้รับจงขอบคุณมันเข้าไว้ค่ะขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้รับมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันและในอนาคตเมื่อเราขอบคุณเพิ่มพูนซาบซึ้งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆการที่เรารู้จักสำนึกรู้คุณนะคะไม่ว่าเราจะได้น้ำแก้วหนึ่งน้ำขวดหนึ่งเงินหนึ่งบาทหรือข้าวหนึ่งจานจากผู้คนที่เขาให้เราเราตระหนักรู้ถึงสำนึกรู้คุณถึงคุณ พวกนี้มันจะยิ่งทำให้เรานะคะเป็นคนที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ คนที่ไม่สำนึกรู้คุณคนที่อกตัญญูเห็นไหมว่าทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จทำอะไรก็จะโดนคนกลั่นแกล้งขัดแข้งขัดขาทำอะไรก็สะดุดเพราะอะไรคะและก็บางคนเนาะเฮ้ยทำไมหนี้สินไม่หมดนู่นนี่นั่นนะคะบางทีเราอาจจะติดหนี้พ่อแม่นะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดกระทำวาจาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเราอาจจะหยิบเผยหยิบเงินพ่อแม่มาในตอนสมัยเด็กๆเราไม่ได้ขอแต่เราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันไม่เป็นอะไรหรอกมั้งแต่การทำแบบนั้นมันทำให้เราเป็นบาปนะคะเพราะเราหยิบมาโดยที่เราไม่ขออนุญาตเจ้าของเขาไม่อนุญาตจริงไหมไม่ว่าเราไปเจอต้นไม้ผลไม้หรือเราไปหยิบของเขาแบบนี้ก็เป็นการลักขโมยจริงไหมเพราะฉะนั้นนะคะ รักษาศีลและเราจะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทำอะไรเราก็เจริญรุ่งเรืองเนาะไม่โทษใครนะคะอีกอย่างหนึ่งคือเราจะไม่โทษคนอื่นไม่โทษเหตุการณ์ไม่โทษสถานการณ์ไม่โทษเศรษฐกิจไม่โทษโควิดไม่โทษนายกไม่โทษอะไรทั้งนั้นทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นทุกๆคนมันรับสภาพเหมือนเหมือนกันเราเอาเวลามาทำอะไรที่มันมีค่าทำอะไรที่เราสามารถทำได้ดีกว่าอย่างเช่นเราออกมาขายออนไลน์เราออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเราออกมาโพสต์กำลังใจสิ่งดีๆให้ผู้คนได้เข้ามาเห็นและเกิดกำลังใจดีกว่าไหมสมมุติเราไม่สามารถช่วยเขาได้ด้วยเงินทองแต่ด้วยคำพูดหรือข้อความบางคำ ข้อความของเราอาจสร้างสิ่งดีๆมีความหมายกับชีวิตของคนคนนั้นได้เลยถ้าสมมติเราเป็นคนเป็นแม่ค้าขายออนไลน์หรือเป็นแม่ค้าตามร้านค้าหรืออะไรก็แล้วแต่และเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดหัวเสียด่าลูกค้าถามไม่ซื้อด่าแบบเนี้ยถ้าเป็นเราเราชอบไหมเราจงเอาใจเขามาใส่ใจเราเราชอบแบบไหนเราจงเป็นคนแบบนั้นก่อนเหมือนเราอยากได้แฟนแบบไหนเราก็ต้องเป็นคนแบบนั้นให้ได้ก่อนค่ะอยากเจอคนจริงใจอยากเจอคนซื่อสัตย์อยากเจอคนอารมณ์ดีจิตใจดีเราต้องเป็นให้ได้ทุกอย่างก่อนสมมุติโหกูอยากได้คนรวยจังเลยทำตัวเองให้รวยก่อนค่ะไม่รวยจากเงินทองแต่ต้องรวยจากน้ำใจรวยจากข้างในให้ได้ก่อนไม่ใช่มาเพื่อหวังผลมาเพื่อเอาประโยชน์มาเพื่อจะหลอกลวงเขาอยากได้ของเขาอย่างเดียวสมมุติมาขายของอย่างเงี้ย กูอยากได้เงินโพสต์ปุ๊บจะต้องมีคนเห็นสินค้าของฉันซื้อสินค้าของฉันเหมาสินค้าของฉันแต่จิตตั้งต้นของคุณไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยสินค้าของฉันจะมาแก้ไข อะไรให้กับเขามีประโยชน์อะไรกับผู้คน ถ้าคุณนึกถึงตรงนั้นได้นั่นแหละคือจิตของคนดีเป็นผู้ให้อยากให้เขาได้ใช้สินค้าดีๆอยากให้เขาได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงในด้านดีขึ้นนี่แหละคือจิตของผู้ให้ยิ่งคุณให้คุณยิ่งได้รับค่ะ ถ้าคุณให้เพื่อหวังผลให้เพื่อรอให้เขาตอบแทนให้เพื่ออยากได้อะไรตอบแทนแบบเนี้ยหรือให้ทำไปเพื่อเอาหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ให้เพื่อแบบเดี๋ยวกูได้โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่การให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะแบบนี้มันมีความรู้สึกที่แบบว่าแอบแฝงเพราะฉะนั้นนะคะมันจะไม่ทำให้คุณมีความสุขได้และ คุณจะไม่ได้รับอะไรเลยสมมุติวันนี้คุณให้ได้ได้ช่วยเหลือใครไปแล้วนะคะเขาอาจจะไม่ได้ตอบแทนเราในวันนี้แต่สักวันหนึ่งเขาอาจจะมาตอบแทนคุณเพราะบุญเรามันสัมพันธ์กันเราได้ช่วยเขาไว้แล้วต่อให้จากกันไปแบบว่า ข้ามน้ำข้ามทะเลไกลกันหรือไม่ได้เจอกันเลยร้อยวันพันปีสิบปียี่สิบปีวันหนึ่งเขาจะย้อนกลับมาช่วยคุณนะคะไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็วิธีหนึ่งหรือจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้านะคะจะตอบแทนคุณคุณทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จง่ายสำเร็จไวเหมือนมีคนมาคอยช่วยมีมือที่สามมาช่วยเราเสมอค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำดีทำดีมันต่อไปทำด้วยใจบริสุทธิ์อย่าทำเพราะหวังผลอย่าทำเพราะว่าอยากทำต้องทำจำเป็นต้องทำเพราะกูต้องเอาหน้าหรือมีใครที่คอยดันผลักดันหรือบังคับให้เราทำ จงทำมันด้วยใจบริสุทธิ์ทำเพราะอยากจะทำค่ะเหมือนที่ครูมิ้นนะคะไม่ได้ทำงานมาปีกว่าเนาะทำไมอยู่ได้นะคะ ทำไมเจอแต่เพื่อนที่ดีเจอแต่เพื่อนที่แบบว่าเกื้อกูลสนับสนุนอุดหนุนสินค้าหรือไม่ก็มาคอยแบบว่าเออช่วยเหลือเราในทุกๆด้านเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราให้เขาก่อนเราไม่จำเป็นต้องให้เมื่อรวยเราไม่ต้องรอทำบุญเมื่อเรารวยแล้วเราอยากทำตอนไหนเราก็ทำค่ะตอนนั้นนะมีเงินแบบไม่เยอะเนาะเออติดตัวไม่เยอะแต่เราแบบเห็นคนที่เขาเดือดร้อนเห็นคนที่เขาไม่มีกินเราแบ่งเขา ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะหาจากที่ไหนเพิ่มจริงไหมแต่เราไม่ได้สนใจแต่เราสนใจตรงหน้าว่าถ้าเราไม่ช่วยเขาในวินาทีนี้เขาอาจจะอดตายก็ได้ด้วยความที่จิตเป็นผู้ให้และเราเป็นคนแบ่งปันเป็นคนมีน้ำใจและไม่เคยเอาเปรียบใครไม่เคยโกหกหรือหลอกลวงใครอะไรเงี้ย เราจึงเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอแต่ผู้คนดีๆเข้ามาคนที่ไม่ดีนะคะจักรวาลจะคัดสรรและตัดผู้คนเหล่านั้นออกไปโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลยไม่ต้องลงทุนลงแรงไม่ต้องไปนั่งด่าไม่ต้องไปคอยบล็อกคอยไล่เขา เขาไปเองจากชีวิตเราค่ะและสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราเสมอและเราต้องรู้สึกว่าอย่าเสียใจอย่าเสียดายกับคนที่มาทำร้ายเราและก็จากเราไปแต่จงอวยพรให้เขาโชคดี และการที่เราอวยพรให้เขาโชคดีนั้นมันเป็นการอวยพรให้ตัวคุณเองด้วยนะคะปากเราวาจาประกาศสิทธิ์มากๆไม่ว่าเราจะพูดจาอะไรก็แล้วแต่มันจะนำผลส่งผลมาหาเราเสมอเพราะฉะนั้นนะคะ พูดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆรักษาสภาวะใจของเราให้ดีค่ะอยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเราจะต้องมีความสุขนะคะมีความสุขไม่อิจฉาไม่ริษยาใครไม่ด่าใครไม่บ่นใครนะ เราอยู่ในลูกของเราอะไม่ไปตัดสินใจเวลาเราไปตัดสินใครเนาะ เวลาเขาเลี้ยงลูกหรือเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงสัตว์เขาดุ ดุลูกดุแมวเขาเขาตีหรือเขาอะไรก็แล้วแต่อย่าไปว่าเขาเพราะนั่นคือชีวิตของเขามันลูกของเขาเขาจะเลี้ยงจะสอนกันยังไงมันเรื่องของเขาจริงไหมเราไม่เกี่ยวเอาเวลาที่ดีมีค่าของเราอะมาพัฒนาตัวเราเองดีกว่าสิ่งไหนที่เราขาดตกบกพร่องเราเรียนรู้เราพัฒนาเราเติมเสริมได้นะคะการเรียนรู้ไม่มีคำว่าสายเกินไปหรือแก่เกินไปเราสามารถเรียนรู้ได้ถ้าเรายังมีชีวิตลมหายใจอยู่อะไรที่เราทำไม่เป็นอะไรที่เราอยากทำอะไรที่เราอยากได้อยากจะ พัฒนาตัวเองก็ทำมันเลยค่ะเนาะมันไม่เกี่ยวหรอกว่าเฮ้ยแก่แล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่สวยจะขายออนไลน์ขายอะไรอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอืม ข้ออ้างข้ออ้างก็ทิ้งให้หมดค่ะข้ออ้างเยอะข้อเปรียบเทียบสมมุติว่า เอาก้าวแรกของเราไปเปรียบเทียบกับก้าวที่ร้อยของคนอื่นคนอื่นเขาใกล้จะสำเร็จหรือสำเร็จไปแล้วแต่ตัวเรานะคะเพิ่งเริ่ม ถ้าเราไปเปรียบเทียบด้วยความริษยามันจะยิ่งทำให้เราร้อนรุ่มและทำให้เราไปไม่ถึงฝั่งฝันแต่ถ้าเราอิจฉาได้แต่อย่าริษยานะอิจฉาในที่นี้หมายถึงว่าเฮ้ยเราจะทำมันให้ได้เราจะต้องเป็นได้เขาทำได้เราทำได้มันเป็นการเพิ่มพลังขับเคลื่อนนะคะ ให้เราไปต่อได้มีพลังอย่างนี้ ทำได้ค่ะ อย่าไปริษยาใครเพราะการที่เราริษยาใครคนที่ร้อนรุ่มคนที่ไม่มีความสุขคือตัวเราค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเห็นใครมีความสุขเวลาเห็นใครชีวิตดีๆอยากมีชีวิตแบบไหนอยากรวยอยากมีบ้านใหญ่อยากมีรถอยากมีโน่นนี่นั่น จงเฉลิมเฉลิมฉลองยินดีดีใจกับพวกเขาค่ะยินดีปรีดากับเขาเย่เดโวเยโดอะไรก็แล้วแต่คืออย่าไปอิจฉาเขาเด็ดขาดมันจะทำให้คุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณยิ่งทำไม่ได้สวัสดีค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีทุกคนที่เข้ามานะคะไม่ได้เจอกันนานนะคะใครมาไม่ทันก็ย้อนหลังได้นะคะครูมิ้นมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนทุกคน <laughs> กลัวใครแย่งพูดนะคะตอนนี้ก็แบบว่าใช้พลังงานเยอะแล้วก็โอ้ยเหงื่อออกแล้วเปิดพัดลมยังร้อนเลยเห็นไหมอืมไม่เป็นไรนะทุกคนเวลาที่เรามีความสุขสุขมาสุขไปคืออะไรเวลาเรามีความสุขเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเก็บเก็บเกี่ยวตักตวงความสุขไว้เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะไม่มีความสุขแล้ว อืมความสุขจะห่างหายจากเราไปแล้ว คนที่คิดแบบนี้เขาจะมีแต่ความทุกข์ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยสุขมาสุขไปก็สร้างสุขใหม่ได้เรามีความสุขแบบไหนชีวิตยังไงนะคะเปิดเพลงเต้นนั่งสมาธิสวดมนต์เดินออกไป เอ่อสูดบรรยากาศจากธรรมชาตินะ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณมีความสุขไปเล่นกับหมาแมวคุยกับหมาแมว relax ได้หลายร้อยวิธีอ่านหนังสือ หรือฟังเพลงหรือทำอะไรเพลินๆกินอาหารอร่อยนะคะไปช้อปปิ้งอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณ cool down ทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นเย็นขึ้นนี่แหละค่ะคุณสามารถสร้างความสุขได้เองนะคะไม่ว่าคุณจะทุกข์ใจอยู่ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่คุณอย่าคิดว่ามันไม่มีทางออกทุกปัญหาย่อมมีทางออกที่ดีเสมออยู่ที่คุณนะคะจะรักษาสภาวะใจของคุณได้ไหมจะตั้งสติได้ไหมนะคะ สำหรับวันนี้ครูมิ้นฝากไว้แค่นี้นะคะรักๆทุกคนนะคะไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ